ดูดวงชาวราศีมีน กลัวใครซะที่ไหน เดี๋ยวจัดให้นะครับ นี่นิสัยคนไทยนะ บอกไว้ก่อนนะ คนไทยหมอซันอยู่ด้วยตั้งแต่เด็กหมอซันก็คนไทยนี่แหละนะครับผมนิสัยแบบนี้เลยนะครับผมตัวเล็กๆเนี่ยนะครับเจอกันประจำงัดข้อกันประจำนะครับผมเขาเป็นคนเขาเรียกว่าเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับผมลักษณะดวงชะตาเป็นยังไง ชาวราศีมีนครับผมอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง ยิ่งใหญ่ไหมยิ่งใหญ่ครับ ใจเราถึงอำนาจบุญบารมีวาสนาครับผมดวงนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดก่อนอื่นครับผมหมอท่านแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับพบติดตัวไว้นะครับแต่อย่าแช่งนะอย่าแช่งเขานะผมพบเฉยๆครับผมมันคิดไม่ดีเดี๋ยวมันพังไปเองครับผมครับผมเล่นกับใครไม่เล่นครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมพบนี่พระปางสะดุ้งมารมารยังสะดุ้งครับผมมารไอ้พวกไอ้พวกมารไอ้พวกปีศาจครับผมมารยังสะดุ้งอ่าพบพระปางสะดุ้งมารมารยังสะดุ้งพบเอาไว้นะจ๊ะคนไทยนะจ๊ะพบเอาไว้สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะจ๊ะเอาโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้เป็นยังไงนะครับชาวราศีมีนอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองยิ่งใหญ่ไหมครับผมครับดวงชะตาแต่ละราศีนะแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะบอกไว้ก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าท่านตกตำแหน่งนะผมในโชคชะตานะครับท่านต้องดูด้วยครับผมแต่ละเทศประเทศแต่ละประเทศนะไม่เหมือนกันนะหมอซันบอกไว้ก่อนเลยครับผมไม่เหมือนกันจะมาบอกฝรั่งเหมือนคนไทยไม่เหมือนจะเหมือนยังไงคนไทยก็คือคนไทยดวงคนไทยมันก็คือดวงคนไทยราศีมีนแบบไทยแล้วหมอซันนับแบบไทยนะไม่นับแบบฝรั่งนะย้ำไว้ก่อนนะอาจารย์นับราศีแบบไหนนับราศีแบบไทยแบบไทยครับเป๊ะๆตรงๆเลยครับสิบห้า สิบหกเนี่ยนะครับผมง่ายๆนับแบบไทยไม่นับแบบฝรั่งเพราะฉะนั้นไทยเราก็ดูแบบคนไทยนะผมอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองนี่ดวงยิ่งใหญ่ไหมก็ดวงแบบคนไทยอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองนะครับแต่ถ้าเพื่อนบ้านได้ไหมได้เหมือนกันครับผมว่าเพราะว่าดวงใกล้เคียงกันครับผมเป็นเพื่อนบ้านเป็นพี่น้องกันครับผมอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงนี้ใหญ่ไหมยิ่งใหญ่เทวดาคุ้มครองครับผมนี่ดวงเทวดาคุ้มครองดวงยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดครับผมเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเป็นยังไงยิ่งใหญ่มีอำนาจบุญบารมีวาสนามีบุญเก่าอดีตชาติเป็นนักรบ ครับผมอัศวินขี่ม้าไงหน้าแบบไพ่ ครับผมอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาก็เข้ามาสิครับนี่คือดวงนะ นี่คือดวงนะนี่คือราศีมีนนะเพราะฉะนั้นดูได้นะว่าท่านตกตำแหน่งนักรบหรือเปล่า ครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสมเร็จแต่ใจอ่อนโยนแต่ถือด้วยถ้วยทอง ถือด้วยเหรียญทอง ครับเหรียญทองอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดได้รับเหรียญทองอ่ะ ครับผมมันมีโอกาสทองอยู่ในดวงชะตาของแต่ละดวงชะตา ครับผมเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนหมอซันบอกเลยดวงนี้นักรบยิ่งใหญ่ใจถึงห้าวหาญเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ครับผมใจนักรบอยู่แล้วอยู่ในตัวครับผมไม่เคยกลัวใคร นี่คือชาวราศีมีนแต่ว่าชาวราศีมีนชอบโดนอะไรในโชคชะตาเอา รู้กันหมดอยู่แล้วนะผมก็คืออะไรชอบโดนขู่ นี่คือดวงชะตาของคุณนะตำราโบราณโบราณเขาระบุไว้แล้วนะครับดวงชะตาของคุณชอบโดนขู่ ขู่ตลอดโดนขู่ตลอด อย่าให้มันระเบิดออกมาครับผมดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้นะครับผมยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์แต่ต้องเลือกที่จะเมตตา นะไม่ใช่ไอ้นี่นิสัยไม่ดีโอ้โหนิสัยแบบนี้จะไปช่วยมันจะไปให้มัน อย่าไปให้เสียเวลาต้องเลือกที่จะเมตตา ครับผมเมตตายิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดเมตตา เลือกคนที่จะเมตตา ครับผมไอ้นี่นิสัยหลอกลวงปิ้นป้อน ครับผมกระล่อนอย่างเงี้ยให้มันไปพวกบรรดาเราด้วย อวดเก่งอวดรู้อวดรู้ทุกอย่างเก่งเหลือเกินหน้ามันไส้ อย่างเงี้ยน่าให้ไหมคนประเภทนี้ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนไม่ต้องไปสนใจเลือกคนที่จะเมตตานิดนึง นะครับชาวราศีมีนท่านเลือกก่อนคนไหนน่าเมตตาคนไหนไม่น่าเมตตา เราผมให้ไปด้วยมันด่าเราให้ด้วยครับผมให้มันเสร็จมันด่าเราด้วยเพราะฉะนั้นดวงนี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ก็เลือกที่จะให้แล้วกันคนไหนดีกับเราเราก็ดีกับเขา ครับในเมื่อดวงท่านเป็นนักรบอ่ะจะกลัวอะไรล่ะ ก็เข้ามาสิครับแต่ผมเลือกให้ครับ ครับผมดวงชะตานี้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ไม่ชอบมองสั้นๆไม่เลอะเทอะเลอะเลือน มองสั้นๆไม่มอง มองมองบ้าๆบอๆ ครับผมมองไม่มองก็ไม่เอาอะครับผมนี่มันคือลักษณะดวงชะตาของท่าน เพราะฉะนั้นท่านตกตำแหน่งของท่านท่านก็มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดมองไปให้ไกล ครับผมเลือกให้ดีอย่าไปเมตตาคนมั่วซั่ว ครับผมครับผมเลือกนะจ๊ะท่านต้องเลือกนะจ๊ะแล้วเมตตาทุกคนไม่ได้นะ ครับผมคนนี้มันมาไม่ดีต่อให้ท่านเมตตาไปเขาก็เล่นงานท่านกลับ เขาด่าท่านด้วย โง่ มาให้เงินฉัน ช่วยฉัน โง่ มันมีนะคนประเภทนี้ เพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว The Star ส่องแสงบนจันทราเทน้ำสู่ธรณีกรวดน้ำข้ามขัน ครับผมแล้วทำบุญครั้งเดียวเนี่ย ไม่ต้องไปทวงบุญคุณนะครับทวงบุญคุณไปก็เท่านั้น ทำบุญครั้งเดียวยกให้มันไป นะครับ ยกให้มันไป ยกให้มันเป็นนะครับยกให้มันไปทำบุญให้มันไป ครับผมมันขู่มาแล้วก็เฉย อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูไว้เหี้ยนเตียนถึงเวลารบถึงเวลาต่อสู้ท่านก็ไฟเต็มที่จัดหนักจัดเต็มนี่คือชาวราศีมีน เอายิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรข่าววิวา ค่อยๆเก็บเกี่ยวความสุข เพราะฉะนั้นเรามีความสุขไปเรื่อยๆไม่ต้องไปสนใจ ครับใครจะพูดอะไรจะเป็นยังไงใครจะขู่ในดวงชะตาของท่านไม่ต้องไปสนใจ ครับผมประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความรักของท่านต่อไป ครับท่านก็มีความสุขต่อไป ดวงชะตานี้ได้รับเหรียญทองครับพระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ครับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับได้รับเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น ยิ่งใหญ่เกรียงไกรจิตใจห้าวหาญไม่วัดกันที่เงินนะครับ อย่ามาวัดกันที่เงินนะบอกไอ้นี่มีเงินเป็นคนดีอาจารย์ เฮ้ย มาวัดกันที่เงินอย่างนี้หลวงพ่อไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวเป็นคนไม่ดี ไม่ใช่ไม่วัดกันที่เงิน วัดที่ใจใจท่านเป็นกรรมฐานเรายกมือไหว้ขึ้นหัวเลยหลวงพ่อของเรา ครับเพราะฉะนั้นนะผมยิ่งใหญ่วัดที่ใจท่านดูใจเขาดิ ใจเขาสีดำปีเลยใช้ลองใช้ฟองฝึกดูมโนยิทธิเนี่ยทำมโนภาพขึ้นมาดู ครับผมเอาให้ชัดเอาให้แจ่ม ครับผมไปดูดิโอ้ยนี่ใจดำปีเลยเนี่ยดวงแก้วก็สีดำมิดเลย ไปนรกหลวงปู่ฤาษีดำท่านบอกเนี่ยให้ดูดวงแก้ว ลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์ดูดวงแก้ว เนี่ยดวงแก้วดำปีเลยไปนรก ถ้าสีขาวอ่ะเป็นพวกกิเลสเยอะ อย่างพวกเราก็สีขาวอันนั้นถ้าดูสีขาวไอ้นี่กิเลสเยอะ นะครับผมกิเลสเป็นเรื่องปกติ ครับผมก็ดูหมอซันแล้วไอ้นี่สีขาวๆเลยแต่รับรองไม่ไม่ดำแน่รับรองหมอซันไม่ดำแน่มันใจดำใจดำเหมือนอีกา ครับผมหลอกลวงปิ้นป้อนพูดจาสับปรับผิดศีลกาเมสุมิชะครบถ้วนบริบูรณ์ ไปสู่นรกภูมิเองธรณีเปิดสูบลงไปเลย สูบแล้วดูดลงไปเลย ดูดลงไปเลยครับผมธรณีเปิดสูบลงไปเลยเขาเรียกว่าอจินไตยกรรม ครับผมพวกที่เขาเรียกว่าตกนรกยังไม่ทันตาย ธรณีเปิดแล้วก็สูบลงไปเลย ครับผมสูบมันลงไปครับผม ครับผมเราจะเน้นสะใจก็ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวผิด เดี๋ยวผิดไม่ได้ ต้องทำจิตใจให้เป็นอุเบกขา ยุบหนอพองหนอ อย่าไปโกรธพวกมัน <laughs> ครับผม เพราะฉะนั้นพระราพระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จท่านจะได้รับเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคขอทำนายว่าดวงนี้นะผมยิ่งใหญ่เกรียงไกร ครับเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า ครับหนึ่งคำถามสองร้อยบาทหมอซันส่งคลิปให้เห็นหน้าหมอซันแบบนี้ส่งให้ สี่คำถามแถมหนึ่งโปรโมชั่นหมอดูก็มีโปรโมชั่นนะจ๊ะ ไม่มีไม่ได้ครับผมต้องแข่งขันหมอดูมันเยอะ <laughs> ครับผมสี่แถมหนึ่งแปดร้อยบาทครับผมส่งคลิปแบบนี้ให้ตอบคำถามมาท่านพิมพ์มา ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดต้องพิมพ์ชื่อด้วยบางคนไม่ให้หมอซันรู้ชื่อผมมีชื่อเสียงอาจารย์บอกไม่ได้ผมเป็นดารา โอ้เอางั้นเลยเหรอไม่บอกไม่ได้แล้วหมอซันจะดูยังไงหมอซันไม่ได้ไปสนใจหรอกว่าคุณจะเป็นดาราเป็นอะไรหมอซันต้องดูว่ามันต้องมีชื่อ <laughs> ไม่มีชื่อมันจะดูยังไง <laughs> ผมต้องให้หมอซันรู้ชื่อด้วยผมรู้ว่าคุณเป็นดาราแต่ว่าหมอซันเก็บเป็นปิดมิดชิด เป็นการดูดวงส่วนตัวไม่มีเปิดเผยหมอซันจะทำอย่างนั้นได้ไงเสียชื่อเสียงหมอซันหมด ผมไม่ได้มาทำอย่างนั้นแล้วทำไปเพื่ออะไรทำแล้วได้ยอดวิวไหมก็ไม่ได้ มันไม่มีใครดูหรอกครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่มันเป็นความลับของลูกค้าเป็นความลับของลูกดวงท่านไม่ต้องกลัวหมอซันจะเอาไปเผยแพร่เปล่าเนี่ย เผยแพร่ก็ไม่ได้ตังค์หรอกเชื่อหมอซันหมอซันไม่ทำเด็ดขาดไม่มีทางมันเป็นความลับของลูกดวงแต่คุณต้องบอกชื่อหมอซันมา ไม่งั้นมันจะดูยังไง ดูไม่ได้มันดูตาสีตาสาดูลมไหม นะวันเดือนปีเกิดดูโดยรวมตามนั้นก็ดูโดยตามรวมตามโดยรวมครับแต่มันเป็นใครก็ไม่รู้ อาจจะไม่แม่นก็ได้ ครับผมเพราะฉะนั้นโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้าใครต่อใครไม่ได้แต่ว่าเข้าราศีมินแน่นอน ดวงนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรอย่าคิดลองดี บอกไว้ก่อนใจนักรบเก่า ครับผมเรื่องจริงนะราศีมินนี่ใจนักรบเก่านะท่านไปเปิดหาคนตามตำราก็ได้ดวงชะตาของท่านมีกรรมเรื่องโดนขู่ ครับผมและจะโดนขู่ให้ทำยังไงให้พบเหรียญครับ เหรียญอะไร ต้องเหรียญนะต้องทำอะไรก็ได้ให้มันแบบปะทะ ในตำราระบุไว้ให้พบปางสะดุ้งมาร นะผมเหรียญนะนะผมแล้วก็ไพรีพินาศนะหมอซันก็เลยเน้นแต่ว่าจริงๆโดยรวมได้ทุกราศีแหละ นะผมแต่มันมีระบุเอาไว้เฉพาะราศีนี้ราศีนี้ ครับแต่หมอซันจะพิมพ์ตอบไม่ได้นะจ๊ะ บางคนชอบมาลองถามหมอซัน หมอซันพิมพ์ตอบเหนื่อยนะจ๊ะอย่ามาแกล้งหมอซันนะ ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายครับผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาครับครับสวัสดีครับ